มึงเข้าใจป้าจะต้องเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนถึงจะได้ผู้ชายคนนี้มายืนข้างๆอ่ะแม่งบนโลกใบนี้มันมีคนแบบหลายล้านคนมากแต่กับการที่คนสองคนมาเจอกันแล้วแม่งแบบมันเขาดูแลเราอ่ะมึงเข้าใจป้ามันไม่ได้จะหาให้ง่ายอ่ะมึงกับการที่แบบมีคนมาดูแลเราอ่ะเขาเป็นใครไม่รู้อ่ะเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาเจอเราก็ได้แต่เขาเกิดมาเจอเราเพื่อมาดูแลเราอ่ะแม่งเขาคือคนที่วิเศษมากสำหรับชีวิตเราขนาดไหนอ่ะ
Let me hold your hand. The ocean to my sand, be my baby. Can I hold you tight, my lady?
안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel ค่ะ
กลับมาพบกับฟ้าเนาะ IG ฟ้าฟ้านิชานะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ฟ้าก็เหมือนเคยได้สัญญาไว้นะว่าแบบจะมาเมาส์นะคะหลังเป็นความรู้สึกนะคะหลังจากที่ไปดูงานมีพี่มาร์ค Pull Up with Mark ตัวเนาะก็มาเก็บโมเมนต์แล้วก็มาเล่าความประทับใจความรู้สึกนะคะที่มันแบบ อยู่ในหัวใจแบบเออล้นมากๆตอนนี้ ก็ เราแต่ว่าเราไม่ได้ไปดูแบบงานมีที่ Impact เนาะแบบก็รู้สึกเสียดายมากๆนะคะแต่ด้วยความแบบมันไปไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนแต่เรารู้สึกดีใจที่เขาเปิดรอบแบบว่าในโรงภาพยนตร์ให้เราได้ดูอะเนาะเราก็รู้สึกโอเคโอกาสตรงนี้ก็ได้อย่างน้อยก็ได้ดูแบบได้ดูเขาอะนะคะเราก็เลยตัดสินใจกันไปกับน้องเนาะแบบแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกของเขานะถ้าว่าเป็นงานจริงๆอะที่เขาได้แบบเป็น baby bird แล้วแบบออกไปสู่โลกของแบบ ไปดูงานของ member ของ GOT7 อะไรอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งที่ไปดูอะฟ้ารู้สึกประทับใจกับน้องมากๆเราระหว่างที่เราดูอะแล้วเรามองเขาอะ เรามีความสุขไปด้วยอะเขาหวีดแบบ ใน way ของเขาแล้วเขาดูมีความสุขเราก็มีความสุขไปกับเขาแบบเรานั่งมองเขาอยู่ไกลๆด้วยความที่
ที่โต๊ะที่เก้าอี้มันต้องนั่งเป็น social distancing อะนะระยะรักษาระยะห่างนะคะแล้วที่ใจคือแบบอยากจะจับมือกัน
ความที่เราเป็น แม่ยกอยู่แล้วเนาะมันอิ่มเอมมันเหมือนเป็นการซ้อมเบอร์สองอะทุกคนเดี๋ยวก่อนเสียงเขาคือ ถึงแม้ว่ายังไม่มีเบอร์สองแต่ในเมื่อแบบ เฮ้ยน้องแบมเป็น MC ก็เหมือนได้เห็นเขาอยู่บนเวทีด้วยกันแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ฟ้าอยากตัดสินใจไปดูงานนี้มากๆเลยที่เราไปก็โอ๊ยแบบเกือบไม่ทันเลยทุกคนคือฟ้าเลิกงาน5 โมงเนาะแล้วก็เราต้องไปดูก่อน6 โมงอะไรเงี้ยก็เป็นชั่วโมงที่เร่งรีบมากๆแต่ก็โอเคยังทันก็ยังมีแบบเหอะเวลามาถ่าย vlog กันนะคะหน้างานเดี๋ยวว่าฝาก vlog พวกเราสองคนเป็น vlog สั้นๆนะคะที่แบบชุลมุนวุ่นวายแบบว่าการไปดูคอนพี่มาครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของเขาเหมือนว่าได้ออกจากแบบ หอคอยมาดูผู้ชาย ในด้อมอะนะคะก็น่ารักไว้ไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ ไปถึงนะคะเขาก็จะให้บัตรเนี่ยเราไปแลกบัตรกันมานี่ได้บัตรแข็งนะคะนี่แค่บัตรก็แบบรู้สึกเหมือนอยู่หน้าคอนนะเหมือนได้ไปคอนจริงๆเลยอะคือก็เก็บบัตรมานะคะคือน่ารักมากหล่อมากดีกว่าเรียกว่าสุดๆไปเลยพ่อนะคะ ก็ได้บัตรแข็งมานะคะแล้วก็ได้อันนี้เป็น นี่นะคะนี่เขาก็ใส่ตอนเข้างานเนาะนะคะก็ถ่ายวิดีโอกันมาเรียบร้อยแต่ว่ามันก็จะมีความยับยุยี่กันนิดนึงเนาะแล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นโบชัวเนาะเราก็จะเอาน้อง แบมไปนะคะแล้วก็เอาอากระบงไปถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้เปิดไฟใดๆเลยเพราะด้วยความอยู่โรงหนังทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราหวีดแบบไม่ค่อยเต็มที่อ่ะเพราะว่าด้วยความเป็นโรงหนังเนาะแบบต่างคนก็ต่างเกรงใจแบบคุยกับน้องว่า
เหมือนเราแบบเหมือนลูกหนูเกิดใหม่อะแบบ อยู่สองคนแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลยน่าดูมากนะคะ
อยากไปคอนจริงๆแล้วอ่ะทุกคนนะคะก็เดี๋ยวเริ่มที่โมเมนต์ซึ่งวันนี้ฟ้าจะมาแบบเข้าโมเมนต์กันแบบเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะที่อยากมาวันนี้คือด้วยความที่เป็นแม่ยก markbam เนาะก็ขอเกริ่นก่อนเลยว่าคลิปนี้เราจะมาแบบพูดถึงโมเมนต์ markbam ที่เราแบบ ชวนเราเขินชวนเราแบบประทับใจนะคะ คือถ้าใครแบบติดตามเขาตลอดก็จะรู้เนาะว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่ว่าเราแบบ เราชื่นชอบในความสัมพันธ์ของเขามากๆจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารักที่เขาเป็นแบบนี้กันนะคะนั่นแหละเนาะก็แบบมาจอยๆกันนะถือว่ามา เมาส์นะคะแบบความชอบส่วนตัวนะคะ
คนที่ What is this? นี่คืออะไรครับ What?
อันนี้ก็จะเป็นคือ
ทั้งสองอย่างใช่ไหมครับผม
เขาให้ติดสติกเกอร์นะคะแบบว่ามี
Cool and cute.
choice ให้เลือก2อย่าง เนาะ
Cool and cute.
นี่แล้วก็ จะเป็น cool and cute
Okay, so what do you think, Mark? Cool or cute? Which way is
ออคูออคิวก็คือแบบ cool หรือว่าน่ารัก
best? คิดว่าอะไรครับ
คือแพ้เสื้อพี่มาร์กมากทุกคนใดๆคือโฟกัสที่เสื้อพี่มาร์กแบบละสายตาไปได้เลยแม่
อะไรคือ cute? Okay.
กงกล้ามเอ้ยเนาะ
Be honest.
แน่น มาก
It's okay. Can I be here? Be in the middle? Can I be in the middle? Nope, you can't.
ทุกคนโมเมนต์ตรงนี้คือดี มาก
What do you guys like?
นี่พี่มาร์กก็ถามว่าทุกคนชอบแบบไหน
อ่ะขอเสียงคน cool หน่อยครับผม
นี่แล้วน้องแบมก็ ขอเสียงคนคูแล้วก็คน
ขอเสียงคน cute หน่อยครับผม
ซึ่งเยอะมากแล้วก็เขาก็ทำหน้าแบบอารมณ์
Then I guess it's cute, right? So you think it's cute? เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสั่งก็ทำเองได้นะ
ในคลิปมีเสียงแอดด้วยแต่
โอเคนะครับผม cute นะครับผมอันนี้จริงๆผมว่ามันเป็น
มันเบามากในการกรีดนะคะเก็บ
topic ที่ยากนะครับ เพราะว่าพี่มาร์คเนี่ยบางทีเขาก็ cool บางทีเขาก็ cute นะ What do you think?
เนี่ยทุกคน กรีดไปแล้วจ้า
What do you think?
เราขอ stop ไว้ก่อนนะคะ คือ หยุดติ้งฟ้าชอบเวลาตอนที่พี่มาร์คถามแบบว่าแล้วคุณอะคิดยังไงคือมันเซอร์ไพรส์ตรงนี้อะแบบโยนมาเลยนะคะ
Sticker. Oh, this sticker? Your sticker.
แล้วเขาก็เอาสติกเกอร์ให้น้องแบม เนี่ยตอนนี้คือลุ้นมากน้องจะเลือกอันไหนแต่
Can I do handsome?
นี่
Can I do handsome?
แล้วก็ได้กรี๊ดไปเรียบร้อยนะคะ
Five more better. จริงๆครับผม
น้องแบมเลือกพี่ มาร์ค
Because you like Mark.
อุ๊ย ตรงนี้คือ
คือมีคนเดียวครับผม จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยพูดครับ ต้องมีสัก5 คนเนี่ยถึงจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของผมครับผมว่า ก็จะแบบเหมือนไม่ได้คุยกับผนังนะครับผมเหมือนแบบคุยกับคน โอเค
แต่ประมาณนี้นะคะ ก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้เนาะ เฮ้ยคือเป็นโมเมนต์ที่แบบบางทีเราชงหรือว่าเรารอลุ้นโมเมนต์อ่ะมันไม่ได้ทุกคนน้องก็จะล่มเรือไหมว่าจะโดนพี่แบบเตาะเตอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องเขาก็จะเหมือนแบบ เอาตัวรอดได้นะคะ แต่บางทีอ่ะเขาก็เป็นคนเริ่มเองเป็นคนแบบตบมุกเองโมเมนต์มันจะมามันก็มาเลยแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟ้าชอบเวลาที่พี่มาร์คแบบโยนให้น้องแล้วก็แอบหัวเราะแบบน่ารักแบบ กุ้มกลิ่มอ่ะน่ารักมากแล้วก็ชอบแบบพูดไทยอ่ะแล้วสอนคำไทยให้กันอ่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยจริงๆนะคะ topic ต่อไปอะค่ะก็เขาก็จะคุยกันเรื่องเล็บเขาก็โชว์เล็บให้กันดูด้วยแล้วก็น้องก็แบบว่า ไม่ได้ที่จริงอ่ะไม่ได้นัดกันไม่ได้ คุยกันไว้แต่ว่าจู่ๆอ่ะพอแบบอะไรสักอย่างนะทุกคนแล้วก็มาเห็นกันแล้วก็เอ้า อะไรนะสีเล็บเหมือนกันเขาก็จะมีความ เฮ้ย ไอเราอะตอนที่เราฟังอะมันไม่เหมือนเป็นการแบบว่าอธิบายว่า ความจริงมันคืออะไรแต่เราอะโฟกัสตรงที่ว่า มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะใจที่มันตรงกันนะเนาะแบบ มันไม่ได้จะเป็นทุกคู่นะที่จู่ๆจะทาเล็บเหมือนกันอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้นัดหมายกันอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากกว่าที่แบบ คุยกันแล้วไปนัดกันทำอีกอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากกว่าอีก
ทำไมถึงเลือกและทำไมถึงเริ่มที่จะทาเล็บนะครับผม Well, did I have to do red?
ใจหนึ่งแม่ยกคิดไปแล้วนะคะคืออะไรที่ทำให้เริ่มทา
ผมไม่เคย พี่ชอบ
เล็บก็อาจจะเป็นหนูก็ได้
What color do you want? ลองสีต่อไปอยากให้พี่มาร์คทาสีอะไรครับ สีม่วง สีม่วงเหรอครับผม สีม่วง Purple. Really? Yeah. Okay, next time.
มันมีความหมายนะสีม่วงอ่ะ
Okay, Oh, you change. Yeah, I change. Oh. คือเขาเปลี่ยนแล้วครับผมแต่ว่าแล้วเอา I'm gonna tell them the story behind this. Okay. คือ
อุ้ย
ตอนแรกครับผมเขาจะสีคล้ายๆของผมเลยใช่ไหมครับผม ซึ่งเราไม่ได้นัดกันนะครับ อันนี้อยากจะ
เขารีบปฏิเสธเลยแบบว่าเหมือนปฏิเสธแบบสัมภาษณ์ข่าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อธิบายให้ทุกคนฟังนะแล้วทุกคนเข้าใจนะครับผม เราไม่ได้นัดกัน และ
เออ
ไปทำมาก่อนคอนเสิร์ตของ GOT7 นะครับผม แล้วตอนเรามาบล็อกเวทีเนี่ย เรามาแล้วแบบ เอ้ย
เฮ้
ทำไมสีเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นนิ้วนางเหมือนกันด้วยครับผม ก็เลยแบบไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วน้องก็เบรกเราแบบกำลังเรากำลังจะแบบ
Hey, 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 hey.
ก็แบบ
It's not what you're thinking.
เบรก ก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ยกใจเย็น
ก็คือสิ่งที่ผมอยากบอก
แต่เราแบบคิดไปแล้วอะ
มี taste ที่คล้ายกันแล้วก็มี taste ดีครับผม You got good taste. It's telepathy.
โอเคคือ taste ดีนะคะ
Yeah, มันเป็น teleport นะ
เออ
โอเคได้ครับงั้นรอบหน้าเดี๋ยวรอดูพี่มาร์คสีม่วง
teleport ที่แปลว่าใจตรงกันนะคะ
พรุ่งนี้เลยไหม
Okay, you can open now. See?
You
Picture families.
Now see.
นี่ แล้วดู reaction นะพี่มาร์คทุกคน
ดูกล่องที่สองนะครับผม
ไปดูอีกครั้ง ค่ะ
You can open now. See?
You
Picture families.
มันน่ารักมาก
ดูกล่องที่สองนะครับผม
ใช่แล้วก็พี่มาร์คก็ยิ้มแบบแล้วฟ้าก็โฟกัสตรงไม้แดงกับไม้ม่วงอ่ะทุกคนเป็นอะไรที่อิ่มเอมใจแบบบอกไม่ถูกเลยคืออยากได้รูปกรอบนั้นมากเลยอ่ะนั่น เอาจริงๆตอนก็แบบน้ำตามันก็จะแบบเออตอนนี้พอพูดถึงมันก็จะเออมันก็จะมาเหมือนกันนะทุกคน มันให้ feel แบบว่าเขาดูแลกันมาตลอดเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะจนตอนเนี้ยเขามายืนข้างกันบนเวทีที่แบบต่างคนต่างมีโซโล่เดี่ยวด้วยกันแล้วจู่ๆก็แบบเออมาช่วยเหลือกันมาอยู่ด้วยกันตรงนี้อ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มันคนลุก มันดีใจทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันนะคะ คือคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ฟ้าแบบว่า บอกกับตัวเองว่าถ้ากลับไปอ่ะจะต้องไปหาคลิปนี้แบบใน Twitter เอยหรือว่าใน TikTok ก็ต้องเจอคลิปนี้นะคะ โอเคขนาดถือเซตเริ่ม
โตแล้วไงผมใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้ย ตรงนี้เลยคือพี่มาร์คเขาก็แบบ จู่ๆเขาก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็มาใส่ให้
โอเคครับขอโทษนะครับใส่ไม่ได้ครับ
แต่ว่าก่อนจะมาถึงตรงเนี้ยก็คือพี่หมาเขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเขาพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วแต่น้องแบมอ่ะยังเป็นยายน้องที่แบบสตาฟก็แบบเหมือนลุมช่วยอ่ะทุกคนแบบช่วยน้องใส่ชุดตัวนี้อ่ะนะเพราะว่ามันเหมือนจะแบบ
โอเค
ติดรองเท้าบ้างแล้วก็ด้วยความที่เสื้อมันอาจจะตัวเล็กไหมเราก็ไม่แน่ใจก็คือยายน้องก็แบบพยายามแบบใส่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบมัมหมี่ก็คือช่วยกันช่วยลูกใส่อะนะคะแล้วก็พี่มาเขาก็ยืนดูทุกคนเออเขาก็ยืนดูยายน้องเนาะแล้วก็แบบเขาก็ร้องเพลง Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ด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 ตอนนั้นก็คือแบบอารมณ์มากทุกคนยิ่งดูยิ่งอารมณ์เจาะ <laughs> แล้วก็ฉากตรงนี้เลยที่แบบจู่ๆเขาก็อาจจะดูมานานแล้วเนาะแล้วก็ จะเดินไปช่วยดีไหมเออจะดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออพอน้องมันใส่ไม่ได้จริงๆอะเนาะก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็แบบ ตามคลิปนี้นะคะขออนุญาตไปดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันดีมากเลยอะเริ่ม
โตแล้วไงครับผมใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย มันดูแบบ
โอเค
น่ารักจังเลยอะ เหมือนไปซ้อมงานเบอร์สองอะทุกคนคือ เฮ้ยเหนื่อยนะวิดเหนื่อยอะทุกคนแล้วก็
วิดพื้นดีกว่า
นี่ <coughs> ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็คิดว่าวิดพื้นเฉย
วิดพื้น How many can <laughs> 100ที วิดพื้นhow many can you push up?
I don't know.
You don't know?
How many?
20 10 15
ๆแต่ใจพี่มาก็คือไม่ไหวแล้ว
ห้า ห้าครั้ง ห้าครั้งโอเคได้ครับ โอเค วิดพื้นห้าครั้ง
ตอนแรกมันไม่มีอะไรทุกคนเราก็นึกว่าจะวิดพื้น
แล้วผมนั่งอยู่ข้างบนครับผม
มันแรงตรงนี้อะจู่ๆก็แบบ
How many?
20 10 15 ห้าห้าครั้ง ห้าครั้งโอเคได้ครับ โอเค วิดพื้นห้าครั้ง แล้วผมนั่งอยู่ข้างบนครับผม You on top of me? I have to sit on you.
นี่ on top with me
I can't. That's okay.
Oh my god. I think one is hard already.
ทุกคนนับพร้อมกันนะครับผม Like this.
เสียงลูกก็คือกรี๊ดก่อนแล้ว
โอเคนับเลยนะครับผม Like this.
โอเค นับเลยนะครับผมหนึ่ง อันนี้ผมทำสไตล์ นับเลยครับหนึ่งสองสาม
เหมือนที่น้องแบมเคยโพสต์ทวิตเลยทุก่คนที่แบบนั่งบนอะไรนะผู้หญิงเด็กผู้หญิงนั่งจระเข้เนาะ
หนึ ง สอง
ตุยไปแล้วตุยแล้วตุยอีกตรงนี้ ทุกคนเรายาดมนี้ต้องเข้านะคะเราลืมยาดมไปลงด้วยเนาะ
โอเคผมตบมือให้พี่มาเลยครับ
แล้วเขาก็ล้มแบบ ด้วยกันมัน เขินนะดีๆป้ามาเนาะเราย้อนไปเนาะป้ามาใส่เสื้อสีม่วงแดงด้วยเนาะแบบในงานคอนก็เซเว่นไหมคะน่าจะไม่ผิดเนาะเป็นอะไรที่แบบ ดุดับ ดีมาก เราเหมือนเยียวยาในช่วงที่แบบหาโมเมนต์ไม่ได้อะนะคะแม่ยกก็จะแบบรอท่าน้ำทุกวันแบบว่ามโนเกินอะไรนะไปเองกันบ้างหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โหยหาโมเมนต์กันบ้างอะไรเงี้ยคือช่วงก่อนที่เขาห่างกันอะเนาะเราก็แบบว่าเฮ้ย รู้สึกเปล่าเปลี่ยวในใจแล้วก็เสพโมเมนต์เท่าที่แบบ เราสามารถเสพได้เราก็จะแบบโยงนั่นโยงนี่ไปเนี่ยมันเป็นการแบบโยงข้ามทวีปอะไรเงี้ยเป็นเวนั้นนะทุกคนกว่าเขาจะมีโมเมนต์ มันนานมากๆแล้วก็คิดถึงเขามากๆแล้วก็พอวันนี้เขาได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆจริงๆค่ะ ทุกคน reaction หน้าพี่มาร์คก็คือแบบ ยังไงอะแบบ เนาะอารมณ์เนาะแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ฟ้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคนเนาะก็ละไว้ในจุดๆๆนะคะแบบว่าแม่ยกแบบ จินตนาการหน้าพี่มาร์คนะคะหลังจากความรู้สึกพี่มาร์คดีกว่าจินตนาการว่าตอนนั้นพี่มาร์ครู้สึก อะไรยังไงนะคะโอเค เป็นคลิปสุดท้ายกันเลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีแบบคลิปน่ารักน่ารักเดี๋ยวฟ้าแปะไว้เนาะก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่แบบว่าเฝ้ารอมานานนะคะก็จะเป็นคลิปริบบอนนั่นเองเนาะเป็นคลิปที่ เขาไม่ได้ทำ challenge ให้กันแต่ว่าเขามาเต้นด้วยกันเลยบนเวที ตรงนี้ที่ประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งน้องแบมได้ขิงเราไปเรียบร้อยแล้วประมาณว่า พี่มาร์คไม่ได้ทำ challenge แต่ว่าวันเนี้ยเขามาเต้นด้วยกันแล้วก็มา ไปดูดีกว่าทุกคน <laughs> เริ่ม คือในวิดีโอก็คือหวีดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมาก น่ารักมาก นั่นแหละทุกคนเป็นอะไรที่โคตรประทับใจเลย แล้วก็รู้สึกแบบไม่เสียดายเลยที่ไปดูวันนี้นะคะ มันเสพโมเมนต์แบบมันเกินฝันแล้วก็มันมีหลายอย่างที่ดีมากๆ แล้วมันคือความสุขที่เราโหยหามานานมานานมากๆเลยอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือสามารถฮีลใจเราได้แบบ สุดๆเลย แล้วก็อย่างกลับมาตอนนี้เราก็แบบยิ้ม แบบหยุดยิ้มไม่ได้เลย มีความสุขมากทุกคน แล้วเราได้เห็นริบบอนน้องแบมบนเวทีอะไรกับพี่มาร์กอะไรอย่างเงี้ย มันไม่คาดฝันเลยอ่ะ มันไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะทุกคน คือจริงๆเราก็อยากพูดความรู้สึกแบบเยอะกว่านี้เนาะ แต่พอแบบเอาจริงๆแล้วมันอธิบายไม่ถูกเลยทุกคน มันมีแต่คำว่า ดีมากๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึก มันเกินฝันไปเยอะมากๆที่ได้เห็นเขาสองคน เต้นเพลงริบบอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเรายังมโนอยู่เลยว่าท่อนแบบวิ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 มันเป็นเพลงมันเป็นเสียงพี่มาร์คหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ แต่พอแบบเฮ้ยเขามาร้องด้วยกันแล้วมันเหมือนเสียงพี่มาร์คจริงๆนะ บางทีเสียง markbam คล้ายๆกันมากๆเลยอะ เนาะ คือบางทีฟังเผินๆแบบอันนี้ท่อนพี่มาร์คหรือเอ๊ะอันนี้ท่อนน้องแบมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันดีมากเลยอะจริงๆ โปรเจกต์ดีมาก โปรเจกต์คือทำน้ำตาไหลเลย คือฟ้ากับหนูคือร้องไห้ หนูก็คือร้องบิวก่อนเลย แล้วก็ไอเราก็แบบไปตามนะคะ คือขนาดนั่งห่างกันยังส่งซิกร้องไห้กันได้เลย แล้วก็มีช็อตที่เป็นเพลง GOT7 ตอนท้าย เพลงน้องนานานาก็น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีเพลงแบบ ที่พี่มาร์คเต้น Hard Carry แล้วน้องแบมก็มองดูพี่มาร์คเต้นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากจริงๆฟ้าอยากไปดูนานานาอยู่นะ แบบ คลิปก็จะยาวไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่เป็นไรดอก โอ้ย โอ๊ยเวลามาอยู่ใกล้กันแล้วมันดูแบบเคมีดีมากเลย <laughs> คือแบบอุ้ยมันเหมาะสมกันแบบเหมาะสมกันมากเลยทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเมนต์แบบว่าที่พอเก็บมาได้เนาะมันจะมีในทวิตเตอร์อีกในอะไรอีกเยอะมากๆนะคะ ทั้ง day อันนี้คือแค่ day
2นะมี day 1 เอยแล้วก็ day พวกนี้อีกวันที่3 day 3นะคะ คือแบบ ไม่ไหวอะ <laughs> สำหรับแม่ยกก็จะประมาณนี้นะคะ
ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็ฝาก vlog ของเราด้วยเนาะที่เป็น vlog สั้นๆนะคะ ที่ไป ถ่าย ในช่วงเวลานั้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อันยอง สวัสดีค่ะ